พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.พร้อมด้วยพันตำรวจเอกกู้เกียรติเจริญบุญอัยการจังหวัดประจำสำนักอัยการสูงสุดนายอุดมชัยโลหนุชผู้อำนวยการสำนักงานปปส.กทม.และกองพิสูจน์หลักฐานได้เข้าเปิดรถยนต์ของกลางจำนวน 11 คันที่ตรวจยึดไว้ 35 คันในผับจินหลิงเขตยานนาวากรุงเทพมหานครโดยพบว่ารถทั้ง 11 คันยังไม่เคยถูกเปิดและเก็บลายนิ้วมือรวมทั้ง DNA และเอกสารภายในรถซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าส่วนใหญ่เป็นรถของนายทุนจีนสีเทาซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับนายตู้ห่าวโดยเฉพาะรถยนต์อันพาดสีดำทะเบียน 7 กไก่พสำเภา1234 ซึ่งจากเอกสารภายในรถพบว่าเป็นของนายหยางเฉินซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานของนายตู้ห่าวและอีกคันเป็นรถยนต์โรลส์รอยซ์ที่มีมูลค่ากว่า 50 ล้านบาทโดยพบว่ารถยนต์คันดังกล่าวนั้นมีความเชื่อมโยงไปถึงคอนโดมิเนียมหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยาย่านตากสินโดยก่อนหน้านี้มีการตรวจค้นไปแล้ว 2 ครั้งและตรวจยึดอายัดทรัพย์สินไว้จำนวนมากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าการเข้าตรวจค้นวันนี้เป็นการตรวจเก็บลายนิ้วมือและ DNA ภายในรถแต่ละคันซึ่งที่ผ่านมายังไม่มีการเปิดตรวจจึงต้องทำให้ครบถ้วนนอกจากนี้ยังมีหลักฐานหลายรายการที่ไม่ได้ถูกตรวจเช่นกันไม่ว่าจะเป็นชิปแลกเงินสำหรับเล่นการพนันถาดรองไม้ซึ่งน่าจะใช้เป็นถาดรองยาเสพติดสำหรับสูดดมและยังมีหลอดสำหรับยาเสพติดตกกระจายอยู่ในพื้นที่ส่วนปัญหาที่นายชูวิทย์เป็นห่วงนั้นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้บอกว่าไม่ต้องเป็นกังวลเพราะถึงปัจจุบันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เข้ามาดูเรื่องสำนวนการสอบสวนด้วยตนเองดังนั้นการทำงานจากนี้ไปต้องเป็นไปตามกลไกส่วนจะมีการบันทึกหลักฐานชิ้นใดเกี่ยวข้องกับคดีใดนั้นเป็นหน้าที่ของนครบาล